สวัสดีครับ ตอนนี้ช่างวุฒิเที่ยวตามใจกำลังจะเดินทางไปกราบนมัสการหลวงพ่ออีนะฮะที่วัดสัตหีบนะครับ ก็แวะทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ที่ เลยวัดยานมาหน่อยนะฮะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย
อยู่นี่ไงไม้ เอออยู่
ได้ยัง
เอา
ไม่รู้อ่ะสั้นมีเปล่าอ่ะ
ครบแล้วได้นะ เออจอของซิดว่ะ เออของซิด
ให้วนเนาะ
อืม อืมอร่อยว่ะ
โอเคได้แล้ว
แกปรุงยังอ่ะ มีปรุงแล้วใช่ไหม
เออ
อ่ะซิดเลย
มีแต่มีแต่หมูเลยเป็นเยอะมากเลยแต่ไม่
ไม่ให้
กินหมดแล้ว
ไม่ต้องซิดเลย ไอ้พริกเกลือใส่ต้องระวัง แค่ปิดปิดตาไว้ก่อนนะผมลมแรงว่ะ อร่อยไหมเคนอร่อยนะ อืมรสชาติของซิด อืม ใช้ได้
ค่อยๆกินอ่ะ
ไม่ต้องรีบหรอกค่อยๆกิน
ไม่หมดเลยยังไงกินนะกิน กินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อน
อืม ไม่ผิดหวัง
ป้ามันเล่นอย่าง จะเอามือบังมือบังมา
ไก่คุยนะ เดี๋ยวคุยนะ
คุยเขากินหรอ
อืม
เราไม่คีบนี้ก่อน นิ่ม เดี๋ยวมันนิ่ม
เป็นอะไร เขากินเนี่ย
กินเป็ดดีกว่า กินเป็ดดีกว่านะ
เล่นกับน้องเลยอ่ะอร่อย
ตาตามันก็เลิกจ่ายตา
จุ๊บยังจุ๊บยัง
จุ๊บยัง
เออ
อยากเล่นแล้ว
อืม อืม อืม
เหม็นเปรี้ยวอ่ะ ตาอยากเล่นแล้วอ่ะเหม็นเปรี้ยวอ่ะ เล่นนะ นอนแป๊บเดียวอ่ะตา นอนแป๊บเดียวเดียวเตียงเดียวตาอ่ะ
ถึงจะเผ็ดนะ
แล้วมันแค่วนอันต่อวันเนี่ย
อืม
เกี่ยวอันต่อวะ
อืม
ขายเฟอร์นิเจอร์นะ
เออ
มองไม่เกี่ยวไม่น่านะ
อืมให้ไปเกี่ยวให้ไปเกี่ยว
คุยหน่อยลูกคลิปอ่ะ มา มา มาก็ไม่ได้ มาบ้าน
แกตุ้ยจอเฮาติด
จะตุ้ยเอาคุณนอนทำไมจอวะ
มอหามเนาะ
เออ
ของไอเกณฑ์เยอะนะมะ อันต่อของเกณฑ์
มันถูกใจจะตุ้ย
กูจีเสียไว้ว่าชิมก่อน คิดก่อน อ่ะแค่น่ะ แค่น่ะ แค่ปากเอาไว้ที่ปาก
เอ็ดกินเผ็ดไปแล้วอร่อย
แหมยิ้มไม่เหมือนอาเลยอ่ะ เห็นแล้วอ่ะ เห็นแล้วเรา
คนเตา ตาย
อ่าเล่นกับน้องอ่ะเอาน้องไปด้วยไหม เอาน้องไปไหมลูกเอาน้องไปไหมคะ
แล้วก่อนแล้วก่อน
อร่อยครับอร่อยมาก
แม่ทำหน้า
น้ำซุปที่นี่กลมกล่อมมากนะฮะรสชาติออกหวานๆแต่ไม่ได้หวานเลี่ยนนะฮะออกอร่อยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เดินทางต่อนะฮะ